มีความสามารถในการสอนนะครับบุคลิกภาพให้กับ
วันนี้ไปแอบฟังเขาสัมภาษณ์
ช่างตัดผมรุ่นน้องได้
อาจารย์ใหญ่
พัฒนาบุคลิกภาพในการทำงานนะครับแล้วก็ training ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบ advance นะครับโดยเฉพาะ ท่านที่มีพื้นฐานนะครับจากสถาบันอื่นมาแล้วโรงเรียนอื่นมาแล้วนะครับแต่ยังข้องใจยังจบงานไม่ได้ยัง อ่านทรงไม่ทะลุปรุโปร่งยัง หา pattern ไม่ได้ไม่รู้จะเริ่มยังไงจบยังไงเพราะฉะนั้น Professional Hair Training นะครับเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้เป็นทางเลือกนะครับวันนี้ช่างใหญ่ก็ นั่งนะครับ ให้สัมภาษณ์ เพื่อทำคลิปโปรโมทนะครับเทรนนิ่ง ให้ทุกคนได้ทราบนะครับก็มีคลิปของ
เดี๋ยวคัดแค่นี้ก่อนคัดแค่นี้ก่อน
หลายๆท่านนะครับ ครับ
พูดยาวไปนิด
ก็ไปเรื่อยก็ไม่หยุดสักทีก็ไปเรื่อย
เออ ยาวไปนิดนึงคือแต่เดี๋ยวนะผมไปตัดเอง
ครับ ครับครับ
นะ เดี๋ยวผมจะถามว่าที่เดี๋ยวผมจะถามว่า
ถามต่อเลยครับว่า
ที่สถาบันที่สอนเนี่ยสอนแนวไหนบ้างสอนไปพูดไปยังเมื่อกี้
ยัง
อย่างนะ
เจาะหลักสูตรถูกไหม
เจาะหลักสูตรเลยทีนี้ว่าเราจะสอนแนวผู้ชายอะไรพวกเนี้ยที่คุยกันอยู่แหละนะ
ได้
อาจารย์อย่าขยับตัวยื่นหน้าออกมามากนะเพราะว่ากล้องผมเนี่ยไม่ได้ auto focus นะ
เอาเอียงนิดนึงใช่ไหม
อะไรนะ
เอาเอียงหน่อยใช่ไหม
ไม่เอียงตัวแต่ว่าอย่าขยับอย่ายื่นหน้ามา
จะยื่นหน้าไปให้นิ่งๆเฉย
อย่ายื่น นิ่งๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเพราะกล้องผมไม่ได้ auto
ๆครับ
ตัวนี้คือเล่น manual อะโฟกัสมือเลยอะ โอเคครับ 5 4 3 แนวการสอนของ PHT5 นี่เป็นไงบ้าง
ก็แนวการสอนของ PHT5 นะครับก็เป็น หลักสูตรนะครับที่ พวกเรานะครับคิดค้นนะครับเพื่อเอามา ให้นะครับนักเรียนช่าง
เดี๋ยวขอคัดอีกทีเอาใหม่
ครับ
อาจารย์อย่ายื่นหน้าออกมาอาจารย์พูดเฉยๆ
เอาพูดเฉยๆอย่างนี้ประมาณนี้
มันจะหลุดโฟกัสนะ
โอเค
แล้วตัวนี้โฟกัสมันบางมากตัวนี้ เอาไหนนะแนวการสอนนะผมจะถามว่า
ครับ
แนวการสอนของ PS5 นี่เป็นยังไงบ้างครับ
แนวการสอนนะครับของ
จะสอนเกี่ยวกับอะไร
Professional Hair ก็สอนนะครับเกี่ยวกับการตัดซอยนะครับผมนะครับ Advanced นะครับซึ่ง นักเรียนช่างทุกคนนะครับจะต้องมีการเรียนมาตรฐานมาก่อนนะโดยเฉพาะหลักสูตรพื้นฐานนะครับนักเรียนช่างทุกคนต้องผ่านมาก่อนนะครับ ถึงจะเรียนรู้เรื่องนะ โดยเฉพาะการเรียนตัดผมชายนะครับก็พวกเราก็จะสอนทรงยอดนิยมนะครับทรงอะไรบ้างนะครับก็จะมีทรง รองทรงต่ำ ทุยต่ำ แล้วก็รองทรงกลาง ทุยกลาง แล้วก็รองทรงสูงนะครับ ทุยสูง ครับแล้วก็มีการสอน ทรงอเมริกันฟรีสไตล์นะครับให้ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ นักเรียนช่างตัดผมชายนะครับสีทรงนี้นะครับเราจะสอนแต่ถ้าอยากจะเรียนทรงอื่นๆนะครับก็ให้ระบุ ครับระบุให้ทีมงาน ได้ปรับปรุงหลักสูตรให้นะครับ
ผมหญิงไม่สอนเหรอครับ
ผมหญิงนะครับแน่นอนครับสำหรับ ซาลอนนะครับเป็นที่รอคอยเราจัด สอนเหมือนกับหลักสูตรตัดผมชายนะครับก็จะมีทรง ผู้หญิงนะครับก็จะไล่ไปตั้งแต่ผมยาวนะไม่ว่าจะเป็นทรงบ๊อบมาตรฐานนะครับยาวๆเลยนะครับแล้วก็ทรงอะไรทรงที่มันเป็น layer ก็คือทรง ฟาร่านะครับหรือว่า long layer นะแล้วก็จะมีทรงยูนิเซ็กก็คือลักษณะฟาร่ากึ่งสั้นหน่อยนะครับแล้วก็จะมาก็จะเป็นพวกทรง บ๊อบ ทุย บ๊อบเท แล้วก็ไป ต่อด้วยทรงทวิกกี้และทรง low cut หรือว่าทรง เสยสั้นนะครับ
แล้วทำสีสอนได้ไหม
ก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง เลือกนะครับผลิตภัณฑ์ที่ดีและเหมาะสมกับคนไทยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ เรากำลังประชุมกันอยู่ว่าเราจะเอาแบรนด์อะไรที่ เหมาะสมแต่เราจะต้องคัดนะครับแบรนด์ที่ดีและมีคุณภาพตอบโจทย์สำหรับช่างตัดผม ซาลอน barber ด้วยนะครับในอนาคตนะ
ครับแล้วเรื่องการก้าวเนี่ยมีการสอนไหม
ก็แน่นอนครับเรื่องการเกล้าผมนะครับพวก hairpiece แฟนตาซีนะครับทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ หลักสูตรเข้ามานะครับว่านักเรียนช่างมีความต้องการนะครับในการเรียนเกล้าผมนะครับในการถักเปียนะครับจะมีเปียจมเปียนูนเปียก้างปลาเปียริบบิ้นหรือแม้กระทั่งการเกล้ามวยต่ำมวยสูงนะครับเดี๋ยวเราจะมีบรรจุหลักสูตรแน่นอนครับอยู่ที่ว่านักเรียนช่างมีความสนใจมากน้อยเพียงไรครับ
แล้ว เกี่ยวกับการ train การแข่งขันนี่จะรวมด้วยอยู่ไหม
ก็แยกต่างหากนะครับการแข่งขันนะครับตัดผมชายตัดผมหญิงเรามีคณะครูบาอาจารย์คอยนะครับคอยให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วนะครับก็มีอาจารย์หลายๆท่านที่มี
ครับ
อดีตที่มี เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานก็มีเป็นแชมป์ถ้วยพระท่านนายกชวนหลีกภัยก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้หลักสูตรนี้นะครับในการ เป็นทางเลือกให้กับลูกศิษย์ลูกหาแล้วกันครับ
เดี๋ยวอาจารย์พูดว่า ถ้ามาอบรมเราจะได้ประกาศนียบัตรนะ
พูดถึงเรื่อง diploma หรือประกาศนียบัตรนะ
Diploma
Diploma นะ
diploma แต่ว่ามันก็แปลว่าประกาศนียบัตร
มันมาอันเดียวกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่า
โอเค
มันอันเดียว
ใบถ้าพูดใบประกาศนียบัตรเนี่ยมันจะต้องขอจากกระทรวง
ไม่เราไม่ได้พูดถึงกระทรวงนะ
เออ
เราอย่าพูดถึงกระทรวงนี้
เราพูดถึง diploma พูดถึงใบประกาศของเรา
Diploma พอ
เราจะออกสำหรับโรงเรียนของเราเนี่ยออก diploma
ของสถาบันของเรา
Diploma แล้วก็ถ่าย
ให้
training ของเรา
รูป มีการถ่ายรูป
อาจารย์ตอบได้จบแล้วนะ
โอเค
อาจารย์นะ3 4
หลังจากเรียนกับสถาบันหรือ training ของเรานะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีการนะครับออกนะครับ diploma ใบรับรองจาก Professional Hair Training 5เนี่ยให้ทุกคนนะครับได้ถ่ายรูปกับคณะอาจารย์ผู้สอนหรือว่าผู้บริหารของ Training ทุกคนนะครับให้ทุกคนได้เอาไปติดไว้ประดับร้านเอาไว้เป็นเกียรตินะครับในการทำงานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและสิริมงคลต่อไปครับ
โอเค นะผมจะถามเรื่อง วิธีการทำงานปรัชญาการทำงานของส่วนตัวของอาจารย์
วิธีการทำงาน
หมายถึงว่าปรัชญาการทำงานมันจะมีปรัชญาเหมือนปรัชญาบริษัทเนี้ย
ครับครับ
ทำดีได้ดีอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกปรัชญานะประมาณนี้นะอาจารย์ก็คิดมาว่าปรัชญาคืออยากให้ลูกศิษย์ออกไปใน
ครับครับครับ
ได้ถูกต้องอะไรเงี้ยได้หลักวิชาการที่ถูกต้องเพื่อที่จะพัฒนาต่ออะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ ครับ
5 4 3ไปครับปรัชญาการทำงานของอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ปรัชญาการทำงานของอาจารย์ใหญ่ก็คือ ต้องมีความนะครับขยันมุ่งมั่นอดทนนะครับแล้วก็เพื่อจะผลักดันส่งต่อให้ตัวเองนะครับ ทำงานที่เป็นมาตรฐานนะครับสากลนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดเอาไป สร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้อื่นโดยเฉพาะกับพี่น้องประชาชนนะครับที่ กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับปรัชญาของช่างใหญ่ก็คือ รู้กายบนโลกรู้จิตที่นึกคิดนะครับก็คือเราต้องรู้ตลอดเวลาว่าตอนนี้เรากำลังเรียนตัดผมอยู่นะครับแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรคิดเรื่องทรงผมนะครับแล้วก็ ทำให้เรารู้ว่า เรากำลังตัดผมอยู่นะครับแล้วก็จะไม่พลาดในการทำงานนะถึงพลาดก็พลาดน้อยนะครับก็คือขอให้ทุกคนนะครับ มุ่งมั่นขยันอดทนนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์นะจะได้ มีชีวิตรอดนะครับในการดำรงชีวิตนะครับ
โอเคสุดท้ายนะอาจารย์ ต้องชวนคนให้มาเรียน
ครับ
เราสัญญาว่าอะไรประมาณนี้เราทำให้ท่านออกไปจากเราเนี่ยตัดผมเป็นแน่นอนอะไรประมาณนี้นะแต่ใช้คำที่ดีกว่านี้นะผม
ครับครับ ครับ
คือเราต้องเวอร์นิดนึงตรงนี้ต้องเวอร์นิดนึง5
ครับ
4 3ไปครับ
ก็นะครับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่หรือนะครับ Professional Hair Training 5 นะครับก็มีความยินดีนะครับมีความพร้อมนะครับทั้งสถานที่เรียนนะครับแล้วก็มี เทรนนิ่งนะครับให้ ทุกท่านนะได้เข้ามาเรียนนะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับผ่านทางช่องทางทางโทรศัพท์นะครับสายตรง นะครับที่วางไว้ใต้คลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น 0625483999 นะครับแล้วก็เป็นแฟนเพจของ PHT5 นะครับแล้วก็ จะติดต่อมาช่องทางของกำเนิดซาลอนก็ได้นะครับเป็นแฟนเพจหรือจะ ติดต่อมา ได้ใน LINE แอดนะครับ @kasn ก็คือชื่อของช่างใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ คณะอาจารย์ทุกท่านนะครับ จะตั้งใจสอนนะครับ เต็มความสามารถนะ สุดฝีมือนะครับสุดทุกทรงนะครับสดทุกทรง นะครับเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ขออีกนิดนึง เราจะส่งต่อประสบการณ์ของเรา จาก30 ปีมากกว่า30 ปีสู่ อะไร พัฒนาจะส่งเขาเรียกส่งต่อให้นักเรียนเนี่ย
โอเค
มันได้มาจากประสบการณ์พวกนี้มันต้องได้มาจากประสบการณ์นั่นแหละนะอ่ะ
ส่งต่อเพื่อน
สี่สาม อ่ะ
พวกเรานะครับทีมคณะอาจารย์จะส่งต่อความรู้นะครับทั้งทฤษฎีปฏิบัติและประสบการณ์ทำงานทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับ ให้กับลูกศิษย์ ทุกคนนะครับเพื่อเอาไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในการทำงานและในการแข่งขันสู่เวทีทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ขออีกครั้งหนึ่งโดยไม่มีอะไรนะโดยไม่กักหรือ
โอเค
ประมาณนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะประมาณนี้นะ อ่าสี่พูดสั้นๆแหละโดยไม่กักหรืออะไรเลยนะอ่ะห้าสี่สามไปเลยครับ
พวกเรานะครับ ทีมงาน Professional Hair Training เราจะสอนนะครับไม่มีกั๊ก เพราะว่า เรา จะให้ความรู้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เป็นความรู้ที่พวกเราตั้งใจที่จะมอบให้กับลูกศิษย์ทุกคน ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนมีความพร้อม คณะอาจารย์ก็พร้อมครับ
ทีนี้อาจารย์มูเข้า ให้อาจารย์สัมภาษณ์เรื่องตำรา นะ อาจารย์มูเข้าหัวไม้หน่อยเอาเก้าอี้ใกล้ๆมาเก้าอี้ใกล้ๆตัวหน่อย
คือ เรียก ไหวไหมเนี่ยอาจารย์ลุกไหวเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
ไม่
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกพุทธพลาด
หมายถึง
หมายถึงว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องถามอาจารย์มูว่าตำราเนี่ยเป็นไงถ้าอาจารย์มูตำราใกล้เสร็จอย่างอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวเวียนหัว ได้ได้ได้ ครับครับ
อ้าว
เอาเก้าอี้ก็ได้อาจารย์เก้าอี้ก็ได้มั้ง
เสร็จแล้วพร้อมสอนได้แล้ว
ลากไปลากไปลากไป
นั่งเก้าอี้นั้นเลยเหรอ
นั่งดิเดี๋ยวต้องถอยหน่อยแล้วสองคนมันไม่พอ
ตรงไหน
ถามตรงนี้ พอนั่งใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวไม่ชัดคนยังยุ่งเรา
เห็นโลกกันเลิกเนียนๆนั่นเหรอ
คนเดียวเลยไม่เรื่องเยอะ
อาจารย์ว่าแล้วตำราอาจารย์เป็นยังไงแล้วก็ถามว่าเรื่องราวในตำราเป็น
หมูเอากล้องพี่ถ่ายดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอใ
ยังไง
เอากล้องพี่ถ่าย
เปิด
แบบคลิปให้หน่อย
ส่นิ้วหน่อย
อ๋อพ็อปไม่ครบ
ถ่ายคลิปหน่อย
ลืม
พ็อปไม่ครบใช่ไหม
ครบ
ไม่ใช่เอากล้องเลยนั่นน่ะ ไม่เอาภาพวิดีโอเลยถ่ายแบบ ไม่ใช่ภาพนั้นไอ้ก็มือถือพี่อ่ะ
อาจารย์มูพูดหน่อยโอ้ยใกล้ไปขออาจารย์มูติดตรงนั้นไม่ได้
ได้ไม่ได้พี่ก็มีขากล้องอยู่เนี่ย
เหรอ
ต้องติดตรงปกเสื้อเท่าอาจารย์ใหญ่
ตั้งเลยถ่าย
ติดใกล้เท่าระยะพอๆกัน
ไปถ่ายอยู่ตรงนู้นก็ได้ นู่นก็ได้
นั่นน่ะ
ไม่มีเหรอ
ตรงไหนก็ได้แต่ว่าระยะพอๆกัน เดี๋ยวมันจะดังมากไป ติดนั้นมันดังมากไปนะอาจารย์
เหรอ
ติดปลายเสื้อมันจะดังมาก
พอไหม
ระดับเท่าๆกันอาจารย์พูด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ฮัลโหล
อาจารย์พูดคนเดียวกัน
ฮัลโหล
โอเคได้
ครับผม
เข้ากันละ
หนึ่งสอง
โอเค
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะเพื่อนๆ ลากันไปก่อนนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
บ๊ายบายนะ ลากันไปก่อน
บอกราทุกอย่างพร้อมหมดแล้วรอนักเรียนพอ
สวัสดีค่ะ